ในหลาย ๆ แอปนะครับที่บางท่านอาจจะไม่รู้ แต่ผมจะแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าแอปแต่ละส่วนเนี่ยมีประโยชน์นะแล้วก็ใช้ยังไงบ้าง หลัก ๆ เลยที่ผมใช้นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสาระดีๆ วันนี้ก็มาต่อกันใน EP ที่ 4 EP แล้วนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ ในการใช้โทรศัพท์มือถือนะวันนี้ผมจะพาท่านมาท่องแอปพลิเคชันนะครับที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรา นะผมอาจจะต้องใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะก็คือใช้ Samsung Note นะครับเครื่องนี้ในการ present ให้ท่านได้เห็นตามภาพที่อยู่ด้านข้างผมนะครับว่าเราเนี่ยเมื่อเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชัน หรืออยู่ในโทรศัพท์แล้วเนี่ย เราควรที่จะใช้นะครับ แอปพลิเคชันไหนบ้างที่เหมาะสมกับเรา สมมติคนที่ทำธุรกิจใครที่ค้าขายก็จะมีแอปพลิเคชันที่จะเหมาะสมกับเรา หรือนะทำธุรกิจนะจะเป็นธุรกิจประกันธุรกิจขายตรงธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านทำอยู่นะครับ มันก็อาจจะมีแอปของแต่ละคน นะแต่หลักๆที่จำเป็นเนี่ยครับที่เราจะต้องรับทราบเลยนะครับ มันก็จะมี ในหลาย ๆ แอปนะครับที่บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ บางท่านที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าแอปแต่ละส่วนเนี่ยนะครับ มีประโยชน์นะแล้วก็ใช้ยังไงบ้าง หลักๆเลยที่ผมใช้นะนี่เลยนะดูตามภาพนะที่ปรากฏอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอแล้วนะหน้าจอก็คือมันจะมี แอปพลิเคชันต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับที่อยู่หน้าจอเราทั้งหมดเนี่ยนี่คือแอปพลิเคชันนะครับบางท่านก็อาจจะโหลด บางท่านก็ไม่ได้โหลดมา แต่มันจะมีแอปพลิเคชันที่ติดมากับเครื่อง ถ้าเป็น iOS เนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะที่คล้ายๆกัน ถ้าเป็น Android นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่เนี้ยนะท่านดูว่า ภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นของ Android นะครับก็คือ Samsung นะครับ Note 8 นะซึ่ง ฟังก์ชันเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากกับ iOS นะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับที่เราใช้อยู่ก็คือตัว Play Store หรือ App Store ที่อยู่ในมือถือของท่านเนี่ยเพราะว่าตัวนี้นะครับเราจะใช้ดาวน์โหลดนะครับในส่วนของแอปอื่น ๆ ที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการแอปอะไรนะครับ เราก็แค่พิมพ์นะครับแค่พิมพ์เข้าไปนะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์เข้าไป สมมตินะผมต้องการแอป แต่งรูปแต่ผมไม่รู้ว่าจะใช้แอปอะไรดีนะผมก็แค่พิมพ์คำว่าแต่งภาพนะมันก็จะขึ้นมานะสมมติว่าแต่งภาพการ์ตูนจากหน้าเราเราก็คลิกเข้าไป มันจะมีแอปอะไรบ้างให้เราดูดีๆนะครับว่า แอปไหนนะครับที่นิยมและมีคนใช้เยอะเนี่ยค่อนข้างจะดีมีคุณภาพเนี่ยเราก็เลือกใช้แอปนั้นนะครับมันก็มี เยอะมากเลยให้เรา ไปเรียนจากผู้รู้มาก็ได้นะครับว่าเราจะใช้แอปไหนดีที่เหมาะสมกับเรานะส่วนของ Play Store หรือ App Store ก็คือตัวที่เราจะต้องใช้มาดาวน์โหลดนะครับสำหรับ ข้อมูลแอปต่างๆที่เราจะนำมาใช้ นะส่วนที่ 2 ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Chrome นะ CHROME นะตัวนี้นะก็คือเราสามารถ search หาข้อมูลต่างๆจาก Google นะก็คือ Google Chrome เนี่ยอันนี้คือจำเป็นมันจะติดมากับเครื่องอยู่แล้วนะที่เราต้องใช้เราอยากรู้อยากทราบอะไรเราก็คลิกไปตรงหน้านี้ได้เลย ในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆที่มีความจำเป็นนะที่มีความจำเป็นอย่างมากเนี่ย การตั้งค่าเนี่ยมันก็อยู่ในเครื่องอยู่แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับแอปนะครับ แล้วก็รูปถ่ายอะไรต่างๆนี่ผมจะไม่พูดถึงแต่ผมจะเอาสำคัญสำคัญเลยก็คือ แผนที่นะแผนที่ก็คือตัวเนี้ยนะแผนที่ตัวเนี้ยนำทาง นะเราเวลา เราเดินทางไปไหนหรือเราอยากจะทราบว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ไหนหรือเราอยากจะไปกรุงเทพเราอยากจะไปเชียงใหม่เราอยากจะไปอำเภอนั้นอำเภอนี้นะครับเราแค่ search หาเข้าไปใน Google Map นะเพื่อบอกระยะทางว่าระหว่างนะที่เราอยู่กับปลายทางที่เราพิมพ์เข้าไปเนี่ยห่างกันระยะกี่กิโล แล้วก็ใช้เวลาเดินทางกี่นาทีนะกี่ชั่วโมงลักษณะนี้ครับ นี่คือ Google Map นะครับ Google Map เราใช้ประโยชน์ในการนำทางต่อเชื่อมต่อกับ GPS ได้เลยนะ แล้วก็แอปอื่นๆนะแอปอื่นๆก็จะมีในส่วนของเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็น Gmail นะ Gmail อีเมล Gmail เนี่ยพวกนี้เราสามารถเข้าไปดูได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยต้องกลับไปดูใน โน้ตบุ๊กนะครับตั้งโต๊ะ แต่สำหรับมือถือเราก็มีก็คืออยู่ในนี้นะครับมันก็อยู่ในแอปหน้าจอเราเหมือนกันนะครับเราสามารถให้เพื่อนเนี่ยส่งเมลส่งอะไรมาให้เป็นข้อมูลไฟล์ภาพต่างๆนะครับอยู่ในนี้หมดเลย ต่อมานะครับต่อมาที่สำคัญอีกนะครับที่เราจะต้องใช้นะจริงๆแล้วผมไม่ต้องแนะนำมากมายก็ได้ในเรื่องของแอปแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะผมจะมาหน้านี้เลย หน้านี้นะครับสำหรับของผมเองเนี่ยนะครับผมจะใช้สำหรับการแต่งรูปนะครับโดยเฉพาะเลยก็จะมี KineMaster นะครับมี Mobizen นะครับสำหรับบันทึกหน้าจอนี่ใครที่ยังไม่รู้นะครับใครที่ใช้นะครับ Android นะครับถ้าเราต้องการบันทึกหน้าจอเหมือนที่ผมทำลักษณะแบบนี้นะครับให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ Mobizen นะเพื่อบันทึกหน้าจอเวลาเราอธิบายเราคุยงานอะไรต่างๆเนี่ย present ให้กับ เพื่อนๆหรือ ผู้ร่วมงานเนี่ยได้ทราบเนี่ยครับเราต้องใช้ แอปตัวนี้นะครับในการบันทึกหน้าจอตอนนี้ผมกำลังบันทึกอยู่นะครับถ้าท่านสังเกตเห็นอยู่ขวามือนะครับด้านข้างเนี่ยนะก็คือตัวเนี้ย นะตอนนี้เป็น4นาที14นาทีแล้วนะตัวนี้คือการใช้บันทึกหน้าจอแต่สำหรับ iPhone แล้วเนี่ย iPhone จะมี การบันทึกหน้าจอของเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องใช้ Mobizen ก็ได้ ต่อมานะครับแอปใส่คำถ้าผมต้องการตัวอักษรสวยๆนะครับ ที่จะเอามาแต่งภาพหรือใช้ประกอบกับคลิปอะไรต่างๆเนี่ยผมอาจจะต้องเข้ามาในใส่คำนี้ก่อนแอปนี้ก็คือช่วยในการให้เราเนี่ยใช้ฟอนต์สวยๆในการ พิมพ์นะพิมพ์ข้อความออกมาเนี่ยมันจะดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะครับที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็แอปต่อมาคือ PicsArt นะครับ PicsArt เนี่ยเป็นแอปแต่งรูปเหมือนกันแต่งรูปภาพนะครับ อันนี้คือสุดยอดมากนะผมบอกเลยว่า PicsArt เนี่ย เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถแต่งภาพได้เกือบทุกมิตินะครับ ผมใช้อันนี้มาตลอดเลยที่ท่านเห็นที่ผมตัดคลิปนะครับ ผมจะต้องใช้ PicsArt เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการใช้ภาพนะภาพนิ่งประกอบ เพราะเราสามารถทำได้เกือบทุกรูปแบบนะนี่คือแอปนี้แล้วต่อไปก็คือ แอป Canva นะอันนี้เราแต่งรูปเหมือนกัน แล้วก็ InShot ก็ง่ายนะครับ ในการแต่งคลิปวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ได้นะครับ มันได้หมดเลย แล้วก็แอป Photo เป็นแอปที่เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับ จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วใน Google Chrome นะครับ ใน Google เนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้ก็คือภาพที่เราสามารถเก็บนะครับอยู่ในอากาศนั่นเองนะครับ จากอัลบั้มเราบางทีเราลบไปแล้วนะครับ แต่มันยังมี นะครับมันยังมีภาพที่เก็บไว้นะถ้าเป็น ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ โดยเราสามารถนะไปเปิดใช้ที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะเราสามารถเปิดได้ นี่คือแอปนี้นะครับก็คือแอป Photo ต่อมาก็คือแอป CapCut ผมอยากจะบอกว่านะครับถ้าใครต้องการเป็นมืออาชีพในการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับไปเรียนรู้นะครับการใช้แอป CapCut นะครับ เพราะว่าเทคนิคนะครับ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยตั้งแต่ผมลองมาทั้งหมดนะครับในการแต่งคลิปวิดีโอนะครับ CapCut มาอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ฟรีด้วยไม่มีลายน้ำด้วย นะเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะแอปเนี้ย ต่อมาแอปอื่นๆนะครับแอปอื่นๆที่ใช้เลยครับมันก็ ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็จะมีในส่วนของ Facebook นะอันนี้เรารู้ดีอยู่แล้ว Line นะ แล้วก็มันมี YT Studio เนี่ยก็คือเป็นการ เข้าไปตั้งค่า YouTube นะครับซึ่งมันใช้ร่วมกับแอป YouTube นะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะแล้วก็แอปอื่นๆที่ใช้ซื้อสินค้าก็คือ Shopee Lazada Youpik นะครับแล้วก็ แค่นี้แหละครับที่ผมซื้อของอยู่ซื้อสินค้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้สินค้าเนี่ยมันสะดวกสบายในการสั่งซื้อนะครับเราเองก็จะได้รับสินค้า นะครับได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าในราคาถูก ต่อมาในส่วนของ AnyDesk นะครับ AnyDesk นี่ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับสื่อสารกันแบบ สัมผัสหน้าจอ เราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะแต่เราสามารถ คุยกันนะครับสอนงานกันผ่านหน้าจอระหว่างหน้าจอกับหน้าจอเนี่ยเราสามารถควบคุมได้เราสามารถชี้แนะก็คือเห็นหน้าจอเขาเห็นหน้าจอเรานะครับเราสามารถควบคุมก็ได้อันนี้คือแอปพลิเคชันที่ดีมากฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ Skype นะ Skype นี่ก็การติดต่อสื่อสารเหมือนกันแปลภาษาอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วอันนี้เรารู้แล้วนะครับเพราะมีอยู่ในแอปนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกทีนึงนะครับในส่วนของการใช้แอปที่มีคุณค่าและสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยนะครับว่า อาจจะ มีจิตวิญญาณในการขายสินค้านะครับอยู่บ้างแล้วในตัวเนี่ย เพราะว่าถ้าพูดถึงนะครับ พูดถึงการขายเนี่ย ไม่มีอาชีพไหนไม่ขายเชื่อผมไหมครับไม่มีอาชีพไหนไม่ขาย แม้กระทั่งว่าท่านเนี่ยทำงานประจำ ท่านก็ต้องขายแรงท่านต้องขายเวลาให้กับนายจ้างถูกไหมครับ ทีนี้เราเนี่ยถ้าเราอยากจะขายอย่างอื่นที่นอกเหนือจากแรงนะครับเวลา นะครับตรงนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะนำสินค้าที่เราต้องการเนี่ยมาจำหน่ายให้เพื่อนๆให้คนรู้จักและไม่รู้จักเนี่ย ซื้อแล้วสร้างกำไรกับเรา ผมคนหนึ่งนะครับที่ค้นหา สินค้าอยู่นานพอสมควรคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเราจะขายสินค้าอะไรดีนะจริงๆแล้วสินค้ามีเป็นล้านๆสินค้านะแต่ว่า บางทีมันไม่สะดวกมันไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก นะกลายเป็นว่าเราก็นิ่งๆอยู่นะก็ขายได้บางชิ้นบางส่วนนั้นเองก็ถือว่ามันแค่ระดับหนึ่ง นะแต่ว่าวันนี้ผมมา ศึกษาข้อมูลแล้วว่าเรามีแหล่งแล้วครับเรามีแหล่งสำหรับการขายสินค้าที่ราคาไม่แพงมีคุณภาพและก็หลากหลายด้วย นะแล้วก็มีระบบและมีเครื่องมือต่างๆเนี่ยให้เราพร้อมเลยนะแค่เรา มาเรียนรู้และสัมผัสว่าเราจะขายยังไงเทคนิคมียังไงบ้างมีเครื่องมืออะไรให้เราบ้างนะครับเราไม่จำเป็นสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ต้องส่งสินค้านะครับ ไม่ต้องแพ็คสินค้าอย่างเนี้ยผมชอบ นะ แต่มันต้องมีสินค้าหลากหลายและเขาสามารถสัมผัสและซื้อได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องมา ซื้อแล้วหายไปซื้อแล้วหายไปแต่มันเป็นสินค้าที่อยู่ในแอปพลิเคชันเรานี่แหละครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปหน้าคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตาม นะครับถ้าเกิดว่าท่านเห็นแล้วนะครับว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับให้ท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ เป็นประโยชน์นะครับในการที่ท่านจะได้รับข้อมูลใหม่ๆนะครับอยู่เรื่อยๆ ตามที่ผมได้ทำคลิปเนี่ยนะครับอย่างสม่ำเสมอให้กับท่านได้ รับชมต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ